สวัสดีพี่น้องชาวเอลออนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมารีวิวคาดที่ผมใช้งาน เพราะพี่น้องให้ความสนใจหลายว่าเฮ็ดแบบใดอยากเบิ่งให้มันชัดๆเนาะครับว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับสำหรับที่คาดอยู่ในคลิปตอนนี้หางมันจะต่ำหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้บ่ทันได้ปรับดีปานใดเดี๋ยวมาคาดคลิปหน้า เดี๋ยวผมสิปรับให้มันพอดีแล้วก็จั่งสิมาคาดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิปรับส่ำนี้ซะก่อนนะครับเบิ่งมันมันจะเบิ่งหางต่ำจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้ามันจะพอดีนะครับสำหรับคาดที่ใส่ปีกนำเนาะครับก็มีพี่น้องหลายคนเนาะครับที่มาเอาเอลออนแล้วมาเห็นคาดที่ผมใส่ก็หลายคนก็บอกว่ารีวิวคาดให้เบิ่งแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับเพราะว่าบางคนเห็นแล้วก็บ่ทันเข้าใจปานใดเพราะว่าเห็นแต่ผมใส่ก็อยากเฮ็ดตามอยากเอาไปเลียนแบบจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็คือคาดที่ผมแปลงนะครับแปลงใส่เอาเพราะว่าที่จริงมันก็เป็นเป็นคาดเดิมๆล่ะแต่ว่าผมเอามาแปลงเปลี่ยนแม่มันใหม่แต่ว่าลูกลูกคาดหรือว่าแขวมันนี่จะเป็นอันเก่าอยู่จะเป็นอันเก่าอยู่เพราะว่ามันใส่มันก็สึกไปหลายเติบแล้วแต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ก็เลยใส่อันเก่าบัดทีนี้ด้านข้างด้านข้างนี่ผมจะต่อออกข้างละสามแขวจากจากคาดเดิมๆเด้ครับคาดคาดเดิมๆมันก็เริ่มจากแขวนี้ไปทางนี้ล่ะคือเดิมๆมันส่ำนี่ล่ะบัดนี้ผมต่อออกข้างละสามแขวฟังทางนี้ฟังทางนี้ก็ต่อออกสามแขวคือกันนะครับเริ่มจากนี้ไปก็ขึ้นมาก็เป็นเป็นแขวเดิมๆบัดนี้แม่แม่มันตัวนี้คือเปลี่ยนใหม่เลยเอาแม่ตัวเก่าออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่บัดทีนี้ผมก็มาใส่ปีกเนาะครับใส่ปีกใส่ปีกเพิ่มเพื่อที่ว่าปีกตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ฟังอันนี้ตัวนี้ผมก็เฮ็ดให้มันหมุนได้นะครับปรับให้มันหมุนได้เพราะว่าคาดเดิมๆน่ะมันมันจะเป็นไอ้เป็นรูนะครับเป็นรูน็อตให้เราย้ายเอารูน็อตให้เราให้เราย้ายเอาบัดทีนี้บางทีมันตั้งโพดเราอยากเราอยากให้มันลงอีกจักหน่อยหนึ่งนี่คันเราย้ายมารูหนึ่งนี่มันจะนอนมันจะนอนเกินไปล่ะคันเราหยับขึ้นมาก็ตั้งโพดคันเราย้ายลงไปก็นอนเกินไปจั่งซี้นะครับเราอยากเอาแค่หน่อยเดียวมันบ่สามารถเฮ็ดได้บัดนี้คันเราเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นตัวที่หมุนหมุนปรับเอาได้นี่คือเราอยากได้ส่ำใดเราหมุนเอามันสิเป๊ะเลยมันสิพอดีเป๊ะที่เราต้องการเลยเนาะครับก็คือแปลงตัวนี้ก็เป็นตัวปรับผานไถนะครับปรับปรับผานไถดอกบัวแล้วเอามาแปลงเอามาแปลงใส่ให้ให้มันหมุนคาดได้ให้ปรับคาดได้คือตัวนี้เราเราอยากให้อยากให้คาดนี่นอนหรือว่าตั้งพอดีส่ำใดคือเราปรับเอาได้มันจะเป๊ะเลยสำหรับตัวนี้นะครับใส่ดีนี่ตัวนี้ใส่ดีเต็มสิบก็ให้สิบเลยนี่คะแนนนี่ครับเต็มสิบก็ให้สิบบัดที่นี่ที่ผมมาใส่ปีกเนาะครับใส่ปีกสองข้างนี่คือแยกกันเด้ครับเพราะว่ามันมันจะมีช่วงช่วงตัวตัวไอ้ แม่คาดตัวนี้คือเว้นไว้ เว้นไว้มันสามารถปรับขึ้นลงได้ ก็คือแยกออกฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับทางนี้ ใส่ปีกเข้าไป ปีกตัวนี้ใส่เพื่ออิหยัง ใส่เพื่อเวลาเราคาดนะครับ เวลาเราคาด รถไถมันจะมีสองแบบด้วยครับ รถไถเดินตาม แบบหนึ่งก็คือเวลา เวลาเราใส่เกียร์เดินหน้า หางมันจะกดคัก หางมันจะกดลงคัก รุ่นใดที่กดคัก รุ่นใดที่บ่กดคัก มันจะมีความต่างกันคือ เวลาเราลวงหัวงานน่ะ ถ้ารุ่นไหนยกหางเบาๆอ่ะ เออ รุ่น รุ่นนั้นบ่กดคัก บ่กดคัก ถ้ารุ่นใดเราลวงหัวงานแล้วเรา เรายกหางมันหนักๆน่ะ รุ่นนั้นคือมันกดคัก บัดนี้รุ่นใดที่มันกดคักเนาะ เวลาเราคาดเนี่ย แม่คาดเนี่ยมันจะดุดดิน เราสิได้ยก เราสิได้สู้มันสิเมื่อยนะครับ คัน คันพื้นเรียบๆก็ ก็แม่นอยู่ก็ไปดีอยู่ แต่ว่ามีบางหม้องมันจะไปดุดดินแล้วเราสิได้ยกสิได้นั่นมันสิเมื่อย บัดทีนี้เราเอาปีกตัวนี้ใส่นี่ ปีกตัวนี้มันจะมอบขี้ดินไปในโตนะครับ มอบขี้ดินไปในโต มันจะเฮ็ดให้แม่คาดเนี่ยบ่ดุดดิน ก็คือเวลาเราเฮ็ด อันนี้เราจะเฮ็ดเรียบๆจักหน่อย อัน อัน อันข้างหน้านี่เฮ็ดให้มันแหงนขึ้น พี่น้องสิใส่เหล็กส่ำใดก็ได้ แผ่นน้อยแผ่นใหญ่ส่ำใดก็ได้ แต่ว่าขอให้ ขอให้ตัวหน้านี่แหงนขึ้นหน่อยหนึ่ง จั่งที่ผมใส่ อันนี้ อันนี้เป็นนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งสองอันนี้ก็จะเป็นสามนิ้ว สามนิ้ว อันนี้นิ้วครึ่ง อันแหงนนี่นิ้วครึ่ง อันยุ อัน อัน อันนอนนี่สามนิ้ว คันพี่น้องอยากเลียนแบบก็เอาส่ำนี้ก็ได้ หรือว่าเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้ ยาวกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าขอให้ตัวนี้นี่แหงนขึ้น แล้วเราก็ออก ออกเสริมไว้ให้มันแข็งนี่แหละ ออกเสริมไว้ให้มันแข็ง ทั้งสองปีกก็เฮ็ดให้มันต่อกันให้มันเกิงกัน เวลาเราคาดมันจะค่อยไปเสมอ มันจะเฮ็ดให้คาดเบา คาดเบาแล้วมัน มันจะมอบดินไปในตัว มันจะเฮ็ดให้ดินเรียบดี ดินเรียบดี แล้ว แล้วบัดนี้การที่คาดกับบ่คาดนี่สำคัญแบบใดคือ คาดนี่สำคัญคัก เพราะว่า เวลาเรา เวลาเราหยอดข้าวหรือว่าเราหว่านข้าวนี่ มันต้องคาดเลย คัน คันบ่คาดนี่ หน้าดินมันจะเปิดสะวอแสแวแล้วความชื้นมันจะระเหยถิ่มเร็ว คันสมมุติว่าเราคาดนี่ มันจะลูบหน้าดินปิดหน้าดินไว้ ความชื้นจะบ่ระเหยเร็ว ความชื้นบ่ระเหยแล้วบัดนี้เม็ดข้าวอยู่ใต้ดินมันซุ่ม มันซุ่มมันก็จะงอกดี งอกดีงอกเร็ว แล้วก็งอกแล้วก็บ่ตายแล้งง่าย เพราะว่าหน้าดินมันปิดไว้แล้วความชื้นจะบ่ระเหย คันผู้ใดที่บ่คาดเนี่ย ดินสะวอแสแวเนี่ย เราไปขวดเบิ่งคราวเดียวก็แห้งแล้ว แห้งแล้วเม็ดข้าว เม็ดข้าวมันบ่ซุ่มมันก็บ่งอก เม็ดข้าวบ่ซุ่มก็บ่งอกดี คือ คือข้าวที่เพิ่นใช้รถไถใหญ่ปั่นน่ะ ใช้อีส้มปั่นน่ะ คนที่ว่ามันเป็นหยังจั่งบ่เกิดดีก็คือนั่นล่ะ เพิ่นบ่คาดทับ ดินมันสะวอแสแวแล้วความชื้นมันมันระเหยแล้วถ้าถ้าเป็นดินที่ซุ่มอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันจะบ่มีปัญหาแต่คันดินพอกระเทินประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะความซุ่ม ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะแห้งเร็วมันจะแห้งเร็วแล้วเขาจะบ่เกิดดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการคาดนี่สำคัญนะครับ คันผู้ใดว่าคาดหนักๆได้ยกหางได้หยังดูนี่ใส่ปีกใส่ปีกแบบนี้นะครับมันจะง่าย แล้วผู้ใดที่อยากให้ปรับพอดีก็คือใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะใส่ดีนะครับ แบบที่ผมใส่ในคลิปเนี่ยคือง่ายครับคาดสบายครับเบิดมือกับเบิดมือจะบ่มีเมื่อยเลย คาดเฮาก็บ่ได้ยกได้หยังปล่อยมันไปเลยเฮาปรับพอดีแล้วก็ปล่อยไปเลยบัดนี้ยามฮอดโค้งก็บีบเลี้ยวไปเบาๆเลย นะครับใส่ปีก ตัวนี้ปีกตัวนี้ก็เต็มสิบก็ให้สิบคือกันนี่ใส่ดีอีหลีนี่ครับ สำหรับคาดผู้ใดอยากต่อสั้นต่อยาวก็แล้วแต่พิจารณาเอาแต่ว่า ตามที่ผมเบิ่งส่ำนี้คือหนักแล้ว ยกก็อยากหนักแล้วคันยาวกว่านี้ก็จะหนักเกินไปเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ก็เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะครับสำหรับคนที่หางรถมันกดนะครับหางรถมันกดเวลายกหนักๆแล้วเวลาคาดคาดก็มักดูดขี้ดินเนาะครับเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง แล้วพี่น้องสิบอกว่าโอ้ยรู้จั่งซี้เฮ็ดแต่โดนแล้วเนาะครับเนาะ ใช้ดีอีหลีเนาะครับสำหรับคาดที่ใส่ปีกนะครับ